เรียบร้อยและขั้นตอนของพี่ลูกเต๋าก uh ็ค huh. ือหนูทำเองเป็นทีเด็ดทำให้ไก่ทอดอร่อยใช่ค่ะแต่ทอดในระหว่างเจ็ดเดือนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนขอถามคนอื่นบ้างค่ะเราจะไปถามคุณพี่เองแทนกันบ้างดีกว่าคุณคะเราเนี่ยไม่มีการใช้เท้าขวาเนี่ยเหยียบลงบนอัลไพน่าบูม้าขี้ติดขาอะไรเฉลยเลยเราไม่สามารถ เท้าขวาเหยียบลงบนเท้าขวาของตัวเองง่ายเอาอีกเขาหลบไปแล้วค่ะพี่แครเนี่ยเป็นเด็กมนุษย์ยิงเราเนี่ยมาให้พี่แคเนี่ยได้มีการร้องเพลงในรอนซึ่งเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงระดับประเทศคือเป็นภาษาลูค่ะโอ้เซมูตอนเซมูตอนหมูตอนเส เซ่อหมูซอนเซ่อหมูซอนมูซอนเซ่แล้วไม่ได้หล่าดูด้วยภาษาเซด้วยสามสิ่งมหัศจรรย์ในบ้านฝาหลืองเนี่ยเป็นอะไรบ้างยากนะผู้ชายเล่าและก็เถยเออไม่มีสติไม่เข้าร่วมเตียนอ็ขอให้เลยครับตขอเลยเสียงบทหวังมากเลยดอกรักษาที่เรานี่ยค่ะจบคำถามยากๆกันเลยยังมีอีกเหรอ อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอร์รี่ผิดค่ะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่จุปแองทอดและคำตอบก็คือสตรอเบอร์รี่หนึ่งสองสาม มีนจะมีอีกด้วยลอดปลาอะไรไกลไกลปลาโนนปลาไปไกลๆปลาไปไกลๆเฮ้ยพี่มีตอบทูอะไรอ่ะปลาไปโนนเล่นอะไรไกลๆกลไปเล่นตรงนู้นมึงอะไปเลยไปเลยไปไกลๆเลยรอยหิ้นเลยล่ะ